เสื้อร้านเพิ่งได้ เสื้อร้านเพิ่งได้ 2,100 เสื้อร้านเพิ่งได้ 2,100 อิหยังจ๊ะ เสื้อร้านเพิ่งได้ 2,100 ชั่วโมงบ่จ๊ะ แต่ว่ายอดวิวอะ ไอ้ 3 ล้านน่ะ มันลดลง ลดลงจาก 600,000 กว่า ตอนนี้เหลืออยู่ 560,000 บ่เข้าใจว่ามันลดลงได้จั่งใด อ๋อ พิมพ์ผิด จ้า ยายหลาน ยายหลานเพิ่งได้ 2,000 กว่า เอาสู้ๆ เด้อ วันหนึ่งสามคลิป สี่คลิป คลิปยาว 8 นาที คนดูคลิป 40-50 คนก็ได้หลายนาทีเด้ 10 อ๋อ สู้ๆ อีกนิดเดียวเอง เราได้ 3,000 ชั่วโมงนี่แล้วก็ โอ้ เปิดสร้างรายได้ได้เยอะเลยนะ เปิดสร้างรายได้ได้เยอะเลย สู้ๆ เด้อจ้าเด้อ อันนี้ก็เก็บตามเก็บเหรียญ เพิ่งได้เหรียญเดียวเองพี่น้องเอ้ย ผ่านมา สร้างรายได้มาเป็นเดือนแล้ว สร้างเก็บเหรียญ เพิ่งได้หนึ่งเหรียญ <laughs> เพิ่งได้เหรียญหนึ่ง เราไม่ได้ขยัน เฮาบ่ได้ขยันไลฟ์ยามมื้อแลงเนาะพี่น้อง เพิ่นนั่นนั่งไลฟ์กัน 3 ทุ่ม 4 ทุ่มไป ก็มีคนให้เหรียญ เคาะเหรียญให้เนาะ โยนเหรียญให้ มีคนโยนเหรียญให้ เราก็ไม่ได้นั่งไลฟ์เนาะพี่น้อง คาแต่ป่วย คาแต่กินยาแล้วก็ป่วยพี่น้อง ขอบพระคุณหัวใจกอดๆ เด้อจ้ะยายหลานเนาะ เฮาก็จับมือไปนำกันเนาะจ้ะ อันว่าถึงเส้นชัยนี่มันยังสิเฮ็ดง่ายกว่าตามเก็บเหรียญเด้พี่น้อง กว่าจะมีคนโยนให้นะ โอ้ย เดือนหนึ่งแล้วเนี่ย ผ่านมาเดือนหนึ่งแล้ว เพิ่งได้เหรียญเดือนหนึ่ง ได้เหรียญเดียว 1 เหรียญจุด 78 เซนต์ อุ้ยเพิ่นบ่ให้เว้าในนี่เนาะใน YouTube ก็ขอบพระคุณหลายๆเว้าได้แต่ว่าห้ามโพสต์นั่นแหละแต่ว่าอย่าเว้าดุเพิ่นว่า มีหมู่มาเตือนนะก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ สวัสดีพ่อๆแม่ๆทั้งสามท่านเด้อจ้ะเพิ่งที่เข้ามาเนาะจ้ะ กินแล้วก็หนีหมดแล้วหาที่หลับที่นอนกัน เดี๋ยวอีกหน่อยก็ ลงมาคอยตะเงียบรอพ่อเขาอีก อย่าทะเลาะกัน อย่าชอบทะเลาะกัน เจ้าส้มโอเนี่ย อ้าวพี่ด้าเข้าบ้านแล้ว ทางประตูเข้าบ้านแล้ว สวัสดีพ่อๆแม่ๆทั้งสองท่านเด้อจ้ะเด้อ ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยเลยจ้ะแล้วก็ต่างประเทศนำเด้อจ้ะพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะคน แม่รอด หาหม้องหลับหม้องนอนแล้วเด้อพี่น้องพุ่น